Honda HR-V จะติดบังโคลนดีหรือเปล่า เราลองมาดูกันนะครับ คันนี้ผมติดมาแล้วประมาณ สาม ปี ซึ่งตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าฝนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็จะเห็นว่าด้านในของบังโคลนเนี่ยมีตัวเศษโคลนนะครับ กระเด็นติดเต็มด้านในซุ้มล้อนะครับ แล้วก็บังโคลนตัวนี้นะครับ ตำแหน่งที่ผมชี้อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราลองดูนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้มันเป็นบังโคลนของจีนนะครับ ราคา สี่ห้าร้อย เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ตัวด้านกาบด้านข้างของประตูเนี่ยก็จะแทบไม่มีรอยเปื้อนของโคลนเลยนะครับ จะมีเศษที่มันกระเด็นเนี่ยหลุดลอดมาจากพื้นที่ตรงนี้นะฮะ มันก็จะปลิวมาโดนกับบริเวณบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นทิศทางของการกระจายของโคลนที่ดูแล้วน้อยมากนะครับ ซึ่งอันนี้ใครอยากจะหาติดผมก็เชียร์นะครับ ว่าหาซื้อมาติดก็ดีครับ เพราะว่าเวลาล้างรถมันก็จะสามารถทำได้ง่ายมากขึ้นเลยนะครับ โคลนก็จะติดอยู่ตำแหน่งของบังโคลนครับ โอเค คราวนี้เราลองมาดูที่ด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังเนี่ยพอดีด้านนี้ไม่ค่อยโดนโคลนสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเศษบ้างนะฮะ ความหนาของบังโคลนจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าด้านหลังนะครับที่เป็นสเกิร์ตแทบจะไม่มีโคลนติดอยู่เลยครับ นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับ แต่ว่าการติดตั้งเพื่อนๆอาจจะต้องระวังนิดหนึ่งว่ามันอาจจะไปกัดชุดแต่งของเราได้นะครับ สเกิร์ตของเราตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่มันเสียดสีครับ เวลามันโดนฝุ่นโดนโคลนสะสมไปแล้วมันมีการขยับ มันก็จะทำให้เกิดรอยได้ ผมก็แนะนำว่าให้หาเป็นสติกเกอร์กันรอยนะครับ แบบใสเนี่ยมาแปะมาติดไว้นะครับ อันนี้ผมก็ทำไว้เล็กๆครับ ด้านหน้าก็เช่นกันครับ ผมก็ใช้สติกเกอร์ใสเนี่ยติดไว้นะครับ ในตำแหน่งที่คิดว่าน่าจะมีการเสียดสีเกิดขึ้น ก็เป็นการถนอมตัวสเกิร์ตชุดแต่งของเรานะครับ ให้อยู่กับเราไปแบบไม่มีริ้วรอยครับก็ลองพิจารณานะครับ การติดบังโคลนก็อาจจะลดความสปอร์ตลงบ้างนะครับ แต่ว่าก็ช่วย save สีของเราให้สวยทนไปนานๆครับ